รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
คุณผู้ชมคะและช่วงนี้คือช่วงฟรีสไตล์วาไรตี้นะคะต้องบอกเลยว่าผู้ชายที่มารวมตัวกันในช่วงนี้
อ๋อ อะไร
จะคุมอาการไม่อยู่อ่ะพี่ตี
ไปเข้าห้องเสื้อผ้าก่อนดูดิมดอยู่ในกางเกงไหนป่ะเนี่ยฮะ
ต้องบอกว่าเป็นบอยแบนด์ที่มี เอฟ ซี ทั้งคนไทยและต่างประเทศนะคะเขาเป็นกลุ่มผู้ชายธรรมดาที่ขอสร้างแรงสั่นสะเทือนในหัวใจของทุกคนพบกันเลยค่ะห้าหนุ่ม โอ เอ็กซ์ คิว Ordinary X Quake สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
แนะนำตัวซิคนไหนเป็นสามีพี่คนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ใครจะคุยกับพี่คนที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ห้าไม่ใช่สามี
อ๋อ
เห็นเรา
แนะนำตัวหน่อยจ้า
ได้เลยครับ
อ่า
สวัสดีครับพาเวลนะครับ คนที่หนึ่งครับ
ไม่ต้องบอก
เดี๋ยวคนที่หนึ่งนี่เป็นสามีเขาเหรอ
ครับ
เฮ้ยครับด้วย พาเวลคนที่หนึ่ง
อย่าพูดเป็นเล่นนะพี่ห่างมาเป็นปีแล้วนะลูก
ครับผม สวัสดีครับ คนที่สองนะครับ ชื่อนายครับ นายกรชิตครับผม
โอ้
รอเลย
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
สวัสดีครับ โดมนะครับวรนาถครับ วันพุธครับวันพุธ
เฮ้ย
ไม่ใช่คนที่สามเขาบอกเขาเป็นวันพุธ อ่ะต่อไปจ้ะ
ครับ สวัสดีครับชื่ออาเชนนะครับ คนที่สี่ครับ
เออ
ครับผม สวัสดีครับ ชื่อเบน เบนจามินครับผม คนที่ห้าและคนสุดท้ายครับ
ห้าคน เสนอตัวเลือกเกิน
ใครก็ได้เอาเชือกมามัดมันไว้แป๊บนึงได้ไหม
หล่อๆทั้งนั้นเลย
ใช่สิพี่เขารวมตัวกันจากการเล่นซีรีส์ใช่ไหม
ใช่ครับ
และวง โอ เอ็กซ์ คิว นี่มันมาจากอะไรอะจ๊ะ
อ่าก็พูดก่อนว่า โอ เอ็กซ์ คิว เนี่ยย่อมาจากคำว่า Ordinary X Quake
แปลว่าอะไร
อ่าแปลว่าถ้าตามตัวเลยนะพี่ Ordinary แปลว่าคนธรรมดา
อือหือ
X Quake ก็คือเหมือนมาผสมผสานกับแรงสั่นสะเทือน
อืม
ก็คือพวกเราเป็นผู้ชายธรรมดาธรรมดาที่จะมาสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับทุกๆคน
โอ้โห
เออ
ปกติสะเทือนมากไหม
ก็แล้วแต่ครับว่าเตียงเด้งไหม
กระแสกระแส
กระแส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 
กระแสจะขนาดไหนใช่ไหมเออ แล้วมารวมตัวกันได้ยังไงเนี่ยเล่าให้ฟังสิครับ
ก็คือพวกเราครับอย่างที่หลาย ๆ คนน่าจะรู้กันอยู่แล้ว คือพวกเราเล่นซีรีส์ด้วยกันครับมีผลงานการแสดงด้วยกัน
ค่ะ
แล้วก็ทาง Motive Village หรือว่าทางสังกัดเราเนี่ยก็มีเหมือนเปิดโอกาสให้พวกเราได้แบบเรียนร้องเรียนเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีการ test กัน แล้วก็มีการหลังจากนั้นก็ฟอร์มวงมาเป็น โอ เอ็กซ์ คิว ครับผม
ตอนเล่นซีรีส์เป็นแบบว่าแนวชายรักชายที่ดังมาก
เรียกอะไรเขาแบบแนว
ซีรีส์วาย
วาย
ชอบเลยพี่ตีชอบเลย
ใช่วายแดงนะซันโตแล้ว
เข้าพรรษาอยู่กินไม่ได้
พรรษา
คนละแบบ ยากกว่าการเล่นซีรีส์ไหมเป็นนักร้องเนี่ย
คนละแบบ
คนละแบบคนละแบบ
ซิงเกิลแรกชื่อว่า
ผม
ผมเองครับ
ใครอ่ะแล้วใครล่ะ
คือวงเขามีห้าคนหมายถึงผมเองครับก็หมายถึงห้าคนอ่ะก็คือผมจะบอกมึงยังไงดีพี่
คือหมายถึงว่าซิงเกิลแรกชื่อชื่อชื่อซิงเกิลว่าผมเองครับ
เออ
ผมเองครับนี่ความหมายมันคืออะไรครับ
เออนี่นี่ผมเองครับนี่ผมร่วงหมดแล้วครับ
อันนี้ซิงเกิลหลัง
ๆจะปกท้ายทอยอยู่แล้วห้าคนแต่ร้องเพลงเดียวกัน
ใช่
ใช่
นะแล้วแบ่งกันยังไงครับใครร้องก่อนใครร้องหลัง
จับฉลากครับพี่
มีจับฉลากนี้ด้วยเหรอ
แล้วเล่นแล้วเล่น
แบ่งเสียงกันยังไงใครเป็นคนบอกกันโปรดิวเซอร์เหรอเฮ้ยนี่ตั้งเสียงก่อนเลยแล้วก็มาคนที่สองคนที่สามใครเป็นคนบอก
พูดถึงตำแหน่งกันก่อนไหม
ตำแหน่งตำแหน่งเออ
ครับเริ่มเลย
โดมนะครับโดมก็เป็น vocal ของวงครับแล้วก็ทำหน้าที่แบบดูแลเรื่อง interview ต่างๆ
แล้วอย่างนาย
อย่างตำแหน่งของนายนะครับนายก็จะเป็น main vocal ครับแล้วก็เป็น main dance แล้วก็เป็น center ของวงครับ
โอ้เป็นหลักเลยนะ
อ่า
center
ประมาณนั้นครับ
โอ้
ร้องหลักเต้นหลักเหมือนเป็นหัวหน้าวงเลยป่ะเนี่ย
อ่าหัวหน้าวงคนนี้ครับ
อ๋อไม่ใช่
อ๋อพาเวล
พาเวล
ก็เป็นหัวหน้าวงแล้วก็นักแรปครับ
แรปด้วย
ใช่
ถนัดกันคนละอย่างเลยนะ
เป็น main dance ด้วยนี่ก็เป็น main dance
นักเต้นนักเต้นเหมือนกัน
เต้นเหมือนกันอ่า
เดี๋ยวผมจะเป็น visual แล้วก็เป็น sub vocal ครับ
ที่พูดสองอย่างไม่รู้เลยภาษาอังกฤษพี่ตียังงงเลยอ่ะ
เป็นหน้าตาของวง
visual ก็คือเป็นเออเป็นเรียกว่าหน้าตาของวงก็ได้
อ่า
ดีกว่า
ภาพลักษณ์วง
ภาพลักษณ์ภาพลักษณ์
ครับจุงเป็น lead vocal แล้วก็ main dance แล้วก็ center เหมือนกัน
โอ้น้องแต่ละคนมีความสามารถ
น่ารักจุงนี่ไม่ใช่นี่ชื่อเล่นนะชื่อจริงรู้ล่ะชื่ออะไร
ชื่ออะไรฮะ
จินจุ้ง
หิวเลยครับพูดจินจุ้งเขามีตัวตนนะ
เออ
จินจุ้งนี่พ่อของไอ้ยุ่งไอ้ปลื้มนะเออ ห้าจี อ่ะโหยอดวิวไปตั้งเยอะเองนะ
เด็กเล็กๆนี่พูดถึงจุงนี่หน้าเขาเหมือนพระเอกลิเกนะหน้าเหมือนพระเอกลิเกนะหวานนะ
บอยแบนด์เกาหลีบอกว่า
แต่หน้าเขาเหมือนพระเอกลิเกนี่ขนาดไม่ต้อง
แต่ถ้าแต่งก็หล่อ
นี่ขนาดแค่นี้ยังหล่อเลยอ่ะ
ใช่
ลองลิเกได้ไหมลองลิเกได้ไหม
ไม่เป็นครับ
โอ้โหดีแล้ว
เสียดายแต่ถ้าร้องเป็นอาเป็ดบอกให้แสนหนึ่ง
ไปเรียนก็
ขอตัวอย่างขอตัวอย่างได้ไหม
สวัสดีครับพี่น้อง
อาจุง
ไหน
สวัสดีครับพี่
อันนี้เอาตลกอันนี้เอาตลกจริงๆแล้วเสียงดีกว่านี้ทำตลก
ขอใหม่ครับขอใหม่
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
เฮ้ยดี
เฮ้ยได้
มาฟังจุงร้องกันสักหน่อย
มาฟังจุงร้องกันสักหน่อย
เฮ้ย ถึงเสียงจุงไม่อร่อยมาฟังสักหน่อยนะพี่น้อง
จำได้ไหม
ตาย
ถึงเสียงจุงไม่อร่อย
ถึงเสียงจุงไม่อร่อย
มาฟัง
แต่ฟังกันได้นะพี่น้อง
ก็ยังได้
โอ้โหนี่บอกตรงๆเลยนะยังไม่ต้องฟังเสียงแล้วถ้าแต่งลิเกมานี่แม่ไม่ยกทันทีเลยนะ
นี่ขนาด
หน้าอย่างพี่ไม่เท่านี้นะเวลาพี่แต่งลิเกนะไปร้องแม่ยกกวักมือเรียก
โอ้เรียกไปรับรางวัล
เก็บรองเท้าให้หน่อยคว้างไม่ถึง
แหม นี่ต้องบอกว่าไม่ต้องถึงขนาดแต่งลิเกวันนี้ก็มีแฟนคลับมาเหมือนกันนะคะขอเสียงแฟนคลับหน่อยสิคะ
โอ้โหนี่สตูนี่แอร์ไม่เย็นเลยเพราะแฟนคลับมากันแน่นไปหมดเลย
นี่ลำพังก็ไม่เคยมาก็ไม่เย็นอยู่แล้วที่นี่
เหรอ
นี่แค่ส่วนหนึ่งต้องบอกว่าเขามี เอฟ ซี ทั้งในต่างประเทศด้วยนะคะมีคนทำบีบงบีบอร์ดให้เต็มเลยนี่คือบอยแบนด์ที่หนูพามาวันนี้มีใครจะมาสู้มาปะทะได้หรือเปล่าพี่
จริงๆแล้วพี่ก็ไม่อยากพาเอามาข่มหรือว่าพามาทับพวกน้องๆอ่ะนะ
แขกรับเชิญเราไม่อยาก
แต่ถ้ามากันถึงขนาดนี้แล้วก็พี่ก็ต้องเปิดเผยตัวตนพวกเขาแล้ว
หลังจากเปิดเผยเป็นหน้ากากหนุมานแล้วก็จะเปิดเผยอย่างอื่นด้วย
พี่ บอยแบนด์ของพี่ไง เออบอยแบนด์ของพี่ไปซุ่มซ้อมกันในถ้ำเป็นเวลาสามเดือนเต็มๆ
เป็นบอยแบนด์ทำไมต้องไปซุ่มกันถึงสามเดือนนั่นน่ะ
หนีเจ้าหนี้ด้วย
หนีเจ้าหนี้
เออ คือเก็บตัวเลยอะแต่วันเนี้ย พี่จะพาเขามา
จ้ะ
อย่าหาว่าเอามาทับเลยนะ
อย่าหาเอาอย่าหาเอามาฆ่าเลย
อย่าเอามาฆ่าเลย
เพราะว่าลำพังเขาก็จะฆ่าตัวเขาเองกันอยู่แล้ว
นี่ชื่อวงอะไรนะ
โอ เอ็กซ์ คิว
โอ เอ็กซ์ คิว
ของพี่ก็เกี่ยวกับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ โอ โอ เหมือนกัน
อะไรพี่
แต่เป็นวงบอยแบนด์ เอ็กซ์ โอ Sauce
อยากรู้ว่าแค่ไหนต้องดูก่อนบ่าย
อ่ะถ้าพร้อมแล้วทีมงานเปิดปากกระสอบให้พวกเขาออกมา
นี่บอยแบนด์หรืองูเห่า
อยู่ในถ้ำนานยังไม่คุ้นกับแสงสว่างขนาดนี้
เปิดเปิดเปิดปากกระสอบให้คุ้นกับแสงก่อน
อ่ะ เอ็กซ์ โอ Sauce เชิญครับ อ่ะมาแล้วจัดสถานที่
โอ้
เอานั่งเลยข้างหน้านั่งให้เต็มเลยนะหนังจะฉายแล้วนั่งเลย พวกเราเป็นพวกถ่อมตัว
นี่พอปลดล็อกแล้วก็พวกทัวร์เข้าเลยใช่ไหมฮะเนี่ย
เดี๋ยวนั่งรอแป๊บนึงน้อง
สวัสดีจ้านี่เหรอวงที่พี่บอกโอ้จะมาฆ่ากันเนี่ยเหรอ
ไอ้แต่งตัวเหมือนคล้ายๆแรงงานต่างด้าว นี่ครับ เอ็กซ์ โอ Sauce ของพี่
มีความสามารถแน่นอนนะเอางี้แนะนำตัวกันหน่อยได้ไหมคะแต่ละคนมีชื่ออะไรกันบ้าง
อ่าเริ่มจากตัวแรกเลยเอ้ย
คนแรก
คนแรกเลยแนะนำหน่อยครับ
ผมคิงลิงประจวบ คนที่แสนครับ
คนที่หนึ่ง
ผมคนที่แสนครับ
ทำไมแสน
เพราะว่าคนที่แสนดีครับ
คนที่สองครับ
ไอ้น้องบวกแดงไอ้น้องบวกแดง
ไอ้น้อง
หนูฮะ
ไอ้หนูลูกไอ้หนู
โอ้ย ผมอย่าว่าแต่คนรู้จักเลยหมายังรู้จักผมเลยครับ
หมาจะรู้จักคุณได้ไง
ความดังนี่เดินผ่านบ้านไหนหมาทักครับ
ทักยังไง
ยงยงยง
หมามันเห่า
ห้องห้องห้องหรือเปล่า
อ้าวผมก็นึกว่าหมารู้จักผม
โย่งอะไรฮะมีฉายาไหมโย่งหมูยอ
ยงหมูอ้า ขอบคุณครับ ยังหมูยอยังหมูยอ
นี่ให้มาร้องเพลงไม่ได้มาร้องขายของ อ่ะคิงแสนดีแล้วก็โย่งหมูยออ่ะท่านต่อไปเลยครับ
เสื้อเหลือง
เสื้อเหลืองครับ
เออเดี๋ยวก่อนนะพี่ ไอ้ไอ้ผมสี่คนเนี่ยมาด้วยกันครับ แต่ไอ้คนริมสุดเนี่ยไม่รู้มันมากับใครครับ
ไอ้หนูมารอรถพระป่าแล้วลูก
หิวข้าวครับ
คุยกับผมแล้วครับ
คุยกับหนูลูก
เปิดหูหน่อยสิลูก
ผมอยู่ในทีมบอยแบนด์
ชื่ออะไรครับ
ดิ่งซีฟู้ด
อะไรนะ
ดิ่งซีฟู้ด
กลางพูดมาพวกเราฮาเต็มเลย
ไม่ได้หาให้ทึ่งเฉย
ๆเชื่อหรอกมึงเอาฮาแค่ดิ่งซีฟู้ดเนี่ย แต่พวกกูเฉยๆไง
ดิ่งเลยเอาใหม่
เอาใหม่ชื่อใหม่
มีดีกว่าดิ่งซีฟู้ดไหม
ให้เปลี่ยนชื่อใหม่
เออ
พวกพี่พวกพี่พวกพี่อำไม่ถึงผมผมออกผมออกมาขนาดเนี้ยพี่ยังอำผมไม่ได้ครึ่งตัวเลย
เอา เอางี้ก่อน เดี๋ยวให้คิดชื่อเดี๋ยวให้คิดชื่อคนหลังคนหลังก่อน
อ่ะใส่หมวกเลยครับ
สีส้ม
ใครก่อนใครก่อน
ผมผมนาย
ส้มครับ
ผมนายครับผม
พอเหงอฟันขึ้นมาหน่อย
พอเหยอหน้าครับ
พอเหยอหน้ามาหน่อย
ผมนายครับผม
นายอะไรครับ
นายหน่อมแนมครับผม
อ่าหลังจากนายหน่อมแนมแล้วใครครับ
คนนั้นฮะ
จิ๊บลงเจครับ
โอ้
เอ เค เอ ดับเบิล เจ ครับผม
เอ เค เอ ด้วย
นี่ เค เอ ครับ เอ เค เอ ฮะ
แล้วทำไมต้องไปจิ๊บลงเจ
จิ๊บลงเจบ้านอยู่ลงเจฮะ
โอ้
ใช่
ชอบกินขนมจีน
เพราะชอบกินขนมจีนจานละเจ็ดจับอิ่มจัดเลยนั่งจุกอยู่ข้างอาจารย์ฮะ
โอ้ โหเป็นไงดิ่งดิ่งฟังบ้างดิ่ง อ่ะทั้งห้าคนนี้มีฉายากันหมดแล้ว
ครับผม
นะครับแล้วก็มีความสามารถของน้องๆนี่เขาทำอะไรกัน
โอ้โหทุกคนมีความสามารถกันหมดทุกคนเลยนะคะเริ่มที่คนแรกก่อนดีกว่าพาเวล
ครับผม
พาเวล
พาเวล
เห็นเมื่อกี้เห็นบอกเปรยๆมาหน่อยแล้วเก่งเต้น
อ่ะเต้นด้วยแล้วก็ร้องแรปได้ด้วย
เอา
แรปก่อนไหม
อ่ะโอเค
Yeah I got microphone เธอเราเป็นมาซอนแล้วคุณจะไม่ alone oh yeah Music กำลังโดน feel it like feel it like feel it like โอเคหนูจะลองสักเพลงไหมไม่เอานะไม่ต้องเกรงใจวอมสมีฟาซอนดอเลยเห็นพวกพี่น่ะเดินเซพี่มีสองไม้แต่พวกพี่มีสองใจโอเค
ชี้อะไรเมื่อกี้เขาชี้อะไรอ่ะ
เอาสองไม้สองไม้สองใจ
มีไหมใครจะรับแข่งกับเขามีไหม
ไอ้นี่ไปไป เอาเลย
มึงจะไปไหน
เปล่าเปล่าจะไม่ได้ไอ้นี่ไปสู้กับเขา
ดิ่งกับจิ๊บ
เด่นเด่นไปตรงกลางเลยเราเราจะไปต้องโชว์แล้ว
เป็นนักร้องอยู่แล้วด้วยใช่ป่ะจุ๊บจิ๊บเป็นนักร้องอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ
ออก YouTube ชื่ออะไรนะ
เอ่อ YouTube ชื่อเพลงว่าขอวอนครับผมนะครับแต่ว่าแรปที่ผมจะร้องต่อไปนี้เป็นแรปที่คนเนี่ยฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะครับเชื่อว่าทุกคนเนี่ยร้องได้
ดังเหรอดัง
ดังครับผม
ออก
ออกทุกช่องเลย
โอ้
เริ่มเลยนะฮะ พี่ไม่เคยจะคิดเลยสักนิดว่าลมฮาตาลิมันจะเย็นประชิดอุณหภูมิจะพลิกสู้กับพระอาทิตย์พอดีกับชีวิตลมกระจายเป็นทิศเหมาะสำหรับคนไทยขนาดนี้จัดเยี่ยมอ้าวเฮ้พี่ไม่เคยจะคิดเลยสักนิดว่าลมฮาตาลิมันจะเย็นประชิดอุณหภูมิจะพลิกสู้กับพระอาทิตย์พอดีกับชีวิตเหมาะสำหรับคนไทยขนาดนี้จัดเฮ้ยพี่เฮ้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงจริงจริงจริงแป๊บนึง ไอ้ที่ร้องนี่โฆษณาพัดลมฮาตาลิ
ฮาตาลิครับ
พี่ก็ชอบนะ
ครับ
แต่พี่ชอบเขาเต้นมากกว่า คุณนั่งก่อน
เขาเต้นกลบผมอะ
คุณเต้นโชว์หน่อยได้ไหม
ได้เลยครับ
โชว์น้องๆ
คนเดียวเลย
ไม่ใช่ปัญหา
เพ
ลงเพลงเพลงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงอะไรเพลงอะไร
เอ้าก็ดนตรีมาแล้ว
ไม่ต้องขอดูสดๆเลย คุณเต้นเองนึกดนตรีเอง จินตนาการเอง
อินพอไว้งั้นไม่ต้องเงียบ
อินพอไว้ด้วยนะ
สามสี่
เหงาอะ
เหงาใช่ไหม โอ้คิดว่าได้นั่งเลยดิ่งนั่งก่อน
อันนี้รับไปแล้ว
เอามาดูความสามารถเอาต่อไปคนอื่นอาจจะสู้ได้
แล้วคนต่อไป
น้องนายคนกลางนี่
น้องนาย
ความสามารถในเรื่องของการยิงธนูด้วยนะ
ยิงธนูเนี่ยนะ
ไหนลองเล่าสิลูก
แปลกตรงไหนยิงธนูใครก็ยิงธรรมดาแค่นั้นเอง
อันนี้หนังติ๊กเลยพี่
เออยิงธนูเขาก็ง้างอย่างนี้
ไปเรียนมาเหรอฮะ
ก็มีซ้อมครับเล่นชอบ
แข่งด้วยป่ะ
มีมีแข่งครับมีแข่ง
เป็นไงไหนลองเล่า
แข่งต่างประเทศเลยนะพี่
ต่างประเทศเลย
เขาแข่งกันเยอะมากแต่ตัวเก่งๆกันมีอยู่สามตัวผมเป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะ
คนแรก
คนแรกนี่เขามาคือมันจะเป็นอย่างนี้พี่ปกติเขาจะแข่งแบบยิงป้ายใช่ป่ะอันนี้ไม่ใช่ปกติแบบมันธรรมดาไปเขาเลยรู้สึกว่าถ้าแบบเก่งจริงๆอ่ะต้องยิงแบบลูกแอปเปิลบนหัวคนได้
นี่คือลองความแม่นเอาลูกแอปเปิลวางบนหัว
ถ้ายิงพลาดก็ตายเออเสียคนแรกมาเลยพี่เดินมาต้องแตงต้องแตงเนี่ยยิงง้างอย่างนี้เลยป๊อยิงปึ้ง ปักเลยพี่ปักแอปเปิลแบบแม่นเป๊ะตรงกลางเดะเลยพี่
ผมก็ปรบมือกันใหญ่
ปรบมือขวเขาแบบอู้กรี๊ดกร๊าดกันใหญ่เลยพี่คนที่สองก็เดินมา
เขาแนะนำตัวไหม
เขาแนะนำตัว
เขาเป่าประกาศเลยพี่ ผมโรบินฮูด
ภาษาอังกฤษว่าไง
I am Robin Hood เป่าประกาศเลยพี่คนที่สองเดินมาโหอกผายได้พึ่งเลยพี่เดินมายิงเหมือนกับยิงปึ๊บปุ๊บทะลุดอกแรกเข้าไปเลยพี่เลยปักดอกแรกเข้าไปเลย
แม่น
ประกาศเหมือนกัน I am Hawkeye ผมก็คนสุดท้ายก็แบบวิววิวแล้วแบบทำไงดีวะทำไงดีวะ
แม่นหมดเลย
เดินไปเลยพี่ปึ๊บหยิบธนูขึ้นมาปึ๊บยิงอย่างนี้เลยปึ๊บยิงปึ๊บตั้งสติตั้งสติยิงปึ้งปักเลยพี่
เออ
แอปเปิ้ล
ปักหัวคนเลยแหละครับ
แล้วเราก็แนะนำตัวเองว่า
I am sorry ครับ
ไม่น่ามันมันผิดตั้งแต่ปักลูกสองแล้วลูกสองเดินมาโอ้ผายแล้วผึ่งยิงไปไม่น่าเชื่อโอ้โหลูกแรกปักเข้าไปที่ทองเมื่อกี้นี่เห็น
ทำไมอ่ะ
ลูกแรกปักเข้าไปที่ตรงนี้
ก็ลูกแอปเปิลไง
เอ้ยคุยกันเบาๆ
ทำไม
ดิ่งพักผ่อน
นี่
อยากรู้ว่าแค่ไหนต้องดูก่อนตาย รู้ว่าแค่ไหนต้องดูก่อนบ่าย
อ่าเล่นจริงๆอ่ะเล่นจริง
ยิงได้จริงๆ
แต่ว่า
ใช่ไหม
เคยไม่ได้เคยไปแข่งแบบทีมชงทีมชาติอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอาจารย์ก็มีท้าบทามให้ไปแข่งอยู่แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสไป
ทำไมถึงชอบกีฬาอันนี้
รู้สึกว่ามันมีสมาธิดีครับ
ธนู
ใช่แล้วแบบมันไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้ popular ในไทยขนาดนั้นแบบเหมือนเปิดโลกตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อีกหนึ่งคนได้เรื่องภาษาจุง จุงเก่งเรื่องภาษาพูดภาษาได้กี่ภาษาลูก
ได้สามภาษาครับ
มีอะไรบ้าง
ภาษาไทยครับ
แล้ว
ภาษาคนได้บ้าง
โอ้โหสองแล้วสองภาษาแล้ว
พูดภาษาไทยได้ด้วยอ่ะ
ทำได้ยังไงวะเนี่ย
โอ้ย
ไปเรียนที่ไหนอ่ะยากเราเกิดมาตั้งนานแล้วยังพูดไม่ค่อยคล่องเลย
โอ้ยให้ตายเถอะพวกคุณเอ้ยภาษาไทยเชียวนะ
นี่มันตกใจตรงไหนอะภาษาไทยเราก็ใช้พูดกันอยู่นี่
อ๋อนี่ภาษาไทยเหรอ
เออ
อ๋อขอโทษที
เมื่อกี้บอกสามภาษาภาษาอะไรบ้างนะ
ภาษาไทย
ภาษาไทยครับ
แล้ว
ภาษาตุรกีครับ
อันนี้สิยาก
ภาษาอังกฤษได้นิดหน่อย
อ่าเอาตุรกีไหมไม่เคยได้ยินไม่เคยได้ฟัง
ไอ้ตุรกีที่เขาทำไอศครีมแล้วที่หลอกเด็กอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ที่เขาหยอดๆแล้วก็
เอาหยอดๆแล้วก็ทำเป็นหุบทำเป็นอะไร
เป็นเทคนิคเขาเทคนิคเขา
ตุรกีอะ
ตุรกีอย่างสวัสดีสวัสดีพูดว่า
Merhaba
แม่ละบอ
แม่ละบอวันในอีสานครับผม
ใช่หรือเปล่า
เมื่อกี้บอกไหนสวัสดี
ลองฟังดีๆ
Merhaba
แม่ละบอ
อาจจะคล้ายๆกัน
แล้วอย่างกินข้าว
Yemek yemek
เฮ้ยอ๋อเอาสิเอาสิ
อะไรนะ
กินไปกี่เม็ด
คุณสวยจัง
Çok güzelsin
Çok güzelsin
อ่าครับผม
เป็นแฟนผมไหม
Benim sevgilim olur musun?
เอาสิเอาเอา
ใจเย็นก่อน
ฝึกภาษา
พูดว่าเจอพวกตุรกีแล้วทักทายยาวๆไม่ต้องให้พี่บอกว่าสวัสดีกินข้าวดูพูดเองเลยลูก
บอกว่ามาก่อนบ่ายนี้เรื่องอะไร
แนะนำมาเลยลองพูดสักหน่อยเอาเอาช่วงหนึ่ง
เออพูดว่าเราได้มาก่อนบ่ายนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างพวกผมอะไรต่างๆที่พูดไปลอง
Eee, tamam, bugün biz ก่อนบ่ายคลายเครียด programına geldik. İşte abilerle birlikteyiz. Çok eğleniyoruz.
แปลว่า
แปลแปลครับผม ก็วันนี้มารายการก่อนบ่ายคลายเครียดครับ อยู่กับพี่ๆสนุกมากเลยครับ
พี่อย่าไปเชื่อหมดมันอาจจะมั่วมันก็ได้เพราะเราก็ไม่เคยไปตุรกี
ทำไมถึงพูดภาษาตุรกีได้อะครับ
อ๋อคุณแม่ไปแต่งงานที่นู่นครับผม
อ๋อ
แต่งมันแต่งงานใหม่ครับผม
แล้วบอกว่าเป็นได้ภาษาอังกฤษด้วย
พอสื่อสารได้ครับเท่าที่
พอสื่อสารได้แล้วพวกเราใครเก่งภาษาอังกฤษ
มีไหมมี
ได้ได้ได้ฝรั่งเศส
ใคร
เฮ้ยเอาอะไอ้ไอ้เนี่ยเหรอ
อังกฤษว่ายากแล้วได้ฝรั่งเศส
เดี๋ยวเดี๋ยวมันได้ฝรั่งเศส
คนนี้
ได้ภาษาฝรั่งเศส
ไม่แต่เป็นครูสอนไงต้องมานอนสอนที่บ้านเลยอ่ะผมก็อยากเรียนมากโชว์เข้าไปดิ
สวัสดี
ฝรั่งอย่างสวัสดีเนี่ยบ้องกู
บ้องกู
นี่ก็ร่อนพอ
เอาสิ
ครับผมเองครับคนที่รักรักคุณ
ถ้าเมื่อกี้เด็กเลยหนูเต้นใหม่ได้ไหมพี่อยาก
เฮ้ย เอาเด้งเอาไม่ต้องเด้งมาลูกเด้งเด้งมา
เดี๋ยวฟังเพลงเพราะๆกันนะครับ
เออเงย
นั่นไง